เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น พี่น้องถ้าเราเป็นคนที่ติดสนิทกับพระเจ้านะคะเราก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำแล้วรากก็จะหยั่งไปริมธาร นะซึ่งต้นไม้เวลาที่ปลูกไว้ริมธารน้ำเนี่ยมันจะเกิดผลตามฤดูกาลของมันเพราะว่ามันได้รับน้ำเลี้ยงที่ดีอยู่เสมอ ไม่ว่าฤดูกาลไหนในฤดูกาลที่แห้งแล้ง มันก็จะไม่เหี่ยวเพราะว่ารากของมันยึดติดอยู่กับริมแม่น้ำนะ ทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้นเพราะว่ารากที่ติดอยู่ริมน้ำนั้นได้รับการหล่อเลี้ยงที่ดีได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาทำให้คนเรานั้นมีความเชื่อเมื่อเรานั้นติดสนิทอยู่กับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นทัศนคติด้านบวกทุกอย่าง นะคะมันจะทำให้เรานั้นจำเริญแล้วก็เกิดผล พี่น้องในโลกนี้เราดูนะคะคนอาจจะเหมือนกันสองคนมีสถานการณ์แบบเดียวกัน แต่คนหนึ่งมีทัศนคติที่เป็นบวก แต่อีกคนหนึ่งมีทัศนคติที่เป็นลบนะคะเหมือนกับที่ดาวิดนะคะไปสู้กับยักษ์โกลิอัทเนี่ย ยักษ์โกลิอัทเนี่ยเป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่แล้วก็เป็นนักรบที่เชี่ยวชาญมาก ในขณะที่มันมาท้าคนอิสราเอลแล้วก็กษัตริย์ซาอูลซึ่งเป็นผู้นำเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลในตอนนั้นกษัตริย์ซาอูลก็ประกาศหาทหารกล้านะคะว่าถ้าใครสามารถเอาชนะยักษ์โกลิอัทได้ก็จะมีของรางวัลให้แบบนี้แบบนี้ แต่พี่น้องทุกคนกลัวนะกลัวเพราะว่ายักษ์โกลิอัทเนี่ยคือตัวใหญ่แล้วก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะได้ เขามองตัวเองว่าเป็นแค่คนตัวเล็กๆไม่สามารถจะเอาชนะยักษ์ตัวใหญ่ได้นะคะแต่ในขณะที่ดาวิดเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยทำสงครามมาก่อนเป็นแค่เด็กเลี้ยงแกะแต่ดาวิดกลับกล้าที่จะท้ารบกับยักษ์โกลิอัทพี่น้องทำไมกษัตริย์ดาวิดเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะคะแต่ว่าได้รับการเจิมแล้วแต่ตอนนั้นดาวิดยังเป็นแค่เด็กเลี้ยงแกะทำไมคนอย่างดาวิดซึ่งเป็นคนตัวเล็กๆไม่เคยฝึกการทำสงครามมาก่อนไม่เคยแม้กระทั่งใส่เสื้อเกราะมาก่อน ถึงกล้าที่จะท้ารบกับยักษ์โกลิอัท พี่น้องทำไมดาวิดเนี่ยไม่มีความกลัวเลยในขณะที่ทหารคนอื่นเนี่ยเป็นนักรบแถวหน้าแต่อกสั่นขวัญแขวนไม่กล้าแล้วก็กลัวกันน่าดูเลยกลัวกันจนตัวสั่นนะคะเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ได้ยึดติดอยู่กับพระเจ้าเขามองว่าทุกสิ่งที่เขาทำนั้นมาจากกำลังความสามารถของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเขารบด้วยกำลังและความสามารถที่มาจากตัวเองแน่นอนแล้วสมควรแล้วที่เขาต้องกลัวเพราะว่าเขาไม่มีทางที่จะสู้ได้เพราะว่าไซส์ต่างกันความเชี่ยวชาญก็ต่างกัน แต่ดาวิดกล้าท้าโกลิอัทรบ โดยที่ถ้ามองสภาพของดาวิดแล้วเนี่ย ไม่มีทางที่จะชนะได้เลยดาวิดไม่เคยทำสงครามไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นนะคะและเป็นแค่คนตัวเล็กๆเป็นคนหนุ่ม แต่ดาวิดออกมา แล้วดาวิดประกาศสิ่งหนึ่งคือบอกว่าการรบนี้เป็นของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะฆ่าเจ้า เพราะว่าดาวิดรู้ว่าดาวิดไม่ได้พึ่งพากำลังของตัวเอง ไม่ได้พึ่งพาความสามารถหรือความเชี่ยวชาญในการศึกของตัวเอง นะคะอย่างมากสุดแล้วดาวิดเคยแค่ฆ่าสิงโตได้นะคะซึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะเพราะว่า ในสมัยนี้เราจะกล้าหรือเปล่านะคะในการที่จะรบกับสิงโตนะยังมีคนที่ไปสวนสัตว์และยังถูกสิงโตฉีกกินดาวิดก็ถือว่าใช้ได้นะคะในยุคนั้นสามารถที่จะฆ่าสิงโตได้นะแต่ดาวิดเนี่ยมีความมั่นใจมากเพราะว่าดาวิดมาในฐานะนักรบของพระเจ้านะคะเขาเป็นตัวแทนกองทัพของพระเจ้าแล้วเขาบอกโกลิอัทว่าใครจะมาท้าคนของพระเจ้าได้ใครจะมาท้าพระเจ้ารบนะคะเพราะนั้นคือสิ่งที่เขามั่นใจเพราะฉะนั้นทำให้ดาวิดเนี่ย ได้รับชัยชนะอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องดิ้นรนพี่น้องสิ่งหนึ่งถ้าเราสังเกตนะว่าถ้าเราเนี่ยพึ่งพากำลังของตัวเองพี่น้องอะไรทุกอย่างมันจะยากมากนะคะแล้วมันจะทำไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่เราพึ่งพากำลังของพระเจ้าถึงแม้ว่าข้างหน้าเรานั้นจะเป็นกองทัพนะคะหรือเป็นยักษ์เราก็สามารถที่จะโค่นมันลงได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้กำลังสำหรับเราพระเจ้าเป็นผู้ที่นำเราเพราะฉะนั้นให้จิตใจของเราเชื่อมต่อกับพระเจ้าอย่าหวาดกลัวในสิ่งที่เราเผชิญตอนนี้พี่น้องเราจะรู้สึกหวั่นไหวการค้าธุรกิจของเรากำลังแย่อย่ามองตรงนั้นพี่น้องแต่ขอให้พี่น้องมองว่า แม้ว่าสถานการณ์ดูแย่ธุรกิจแย่ลงนะคะออเดอร์ไม่มีเลยขายของไม่ได้เลยเงินไม่เข้าเลยเนี่ยมาเป็นอาทิตย์แล้วแล้วยังมีรายจ่ายที่รออยู่ข้างหน้าพี่น้องนี่คือยักษ์ที่เราจะต้องต่อสู้นะคะ เราไม่ได้สู้ด้วยกำลังของตัวเองแต่เรากำลังต่อสู้ด้วยพระเจ้านะคะ เราต้องมองว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงครอบครองและพระองค์ทรงควบคุมอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งพระองค์ทรงรู้ว่าออเดอร์ของเราลดลงพระเจ้าทรงรู้ว่าการขายของเราเนี่ยมัน drop ลงนะคะ แต่พระเจ้ายังอยู่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง และพระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้เรานั้นพึ่งพากำลังของตัวเอง แต่ให้เราพึ่งพาพระองค์พี่น้องเพราะฉะนั้นการที่เราจะเกิดผลในทุกฤดูกาลได้การที่เราจะให้ความเชื่อของเรานั้นหยั่งรากในพระเจ้าเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลงในธารน้ำนะคะเราต้องเข้ามาสามัคคีธรรมกับพระเจ้าแทนที่เราจะปล่อยตัวเองว่าเรานั่งเครียดแล้วนั่งกุ้มใจเรานั่งแล้วเราพยายามหาทางออกด้วยตัวเองพี่น้องข้าพเจ้าหนุนใจว่าเข้าห้องอธิษฐาน นะคะเชื่อมต่อกับมิติสวรรค์เชื่อมต่อกับพระเจ้าแล้วอธิษฐานนะเราให้ความวางใจของเรานั้นมองที่พระองค์อย่ามองที่ปัญหาอย่ามองที่ภูเขาตรงหน้านะคะ แต่ให้เรามองที่พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อมองที่พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมมองที่พระเจ้าว่านี่คือแหล่งการจัดเตรียมของเราทุกอย่าง โลกนี้ไม่ได้เลี้ยงดูเราแต่พระเจ้าต่างหากที่เลี้ยงดูเราผ่านโลกนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้ามาหาพระเจ้าเรียบเรียงความคิดของเราให้ถูกต้องอธิษฐานเชื่อมต่อกับแหล่งความช่วยเหลือเชื่อมต่อกับแหล่งทรัพยากรที่เราต้องการทั้งหมดนะอธิษฐานทูลต่อพระเจ้า แล้วโฟกัสที่พระเจ้า อย่ามองที่ปัญหา เราสามารถที่จะทำทุกสิ่งได้ เราสามารถที่จะล้มยักษ์นี้ได้ ด้วยกำลังและการอวยพรที่มาจากพระเจ้า พี่น้องปัญหาไม่ใช่คู่แข่งของเรานะคะแต่ปัญหานั้นจะทำให้เรามีกำลัง และมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นกับพระเจ้า ให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกันฮาเลลูยาพระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เพราะเรารู้ว่าในทุกสถานการณ์ที่ดีหรือร้าย พระองค์ทรงครอบครอง และพระองค์ทรงควบคุมมันอยู่ พระองค์เจ้าค่ะ เราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆ พระองค์เจ้าค่ะ เพราะว่าการรบนี้ไม่ใช่ของเรา แต่การรบนี้เป็นของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ ปัญหาอุปสรรคของเราที่เราเผชิญ และเราไม่สามารถที่จะก้าวผ่านไปได้ด้วยกำลังหรือปัญญาของตัวเอง เราขอมอบปัญหานั้นไว้กับพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะและรับกำลังอันสดใหม่ที่มาจากพระองค์ พระเจ้าเราขอเชื่อมต่อความคิดของเราความเชื่อของเรากับพระองค์พระเจ้า เพราะว่าพระองค์คือแหล่งของสติปัญญา พระองค์คือแหล่งอาหาร พระองค์คือแหล่งการจัดเตรียม พระองค์ทรงเป็นแหล่งกำลังและสันติสุขพระเจ้า เราเชื่อมต่อแล้วเราวางความเชื่อของเราไว้ที่พระเจ้า ผู้ทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์ทรงช่วยเหลือเราเสมอ ขอบคุณที่พระองค์ได้ยินคำอธิษฐานของเราเสมอพระเจ้า เมื่อคนชอบธรรมร้องทูลต่อพระองค์ พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของพวกเขา เมื่อเราร้องเอาความทุกข์ใจของเราออกต่อพระเจ้า พระองค์จะทรงเยียวยารักษาจิตใจของเรา พระองค์เจ้าค่ะและพระองค์จะทรงสู้แทนเรา พระเจ้า พระองค์จะทรงเคลียร์สถานการณ์นั้นให้กับเรา พระเจ้ารออธิษฐานที่พระองค์จะเข้ามาแทรกแซงในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราพระเจ้า และให้เรานั้นได้ก้าวผ่านไปได้ด้วยสติปัญญาและกำลัง พระเจ้าเพราะว่าพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่ให้อาวุธกับเรา พระเจ้าเวลานี้ไม่ว่าอาวุธนั้นคืออะไรก็ตามที่เราจำเป็นจะต้องใช้เพื่อเราจะผ่านการทดสอบ เพื่อเราจะผ่านอุปสรรคปัญหานี้ได้ เราขอเบิกสิ่งนั้นจากพระองค์พระเจ้า ที่พระองค์จะทรงสวมเราไว้ด้วยอุปกรณ์และอาวุธของพระเจ้า เพื่อเราจะสามารถยืนต่อต้านวันอันชั่วร้ายนี้ได้พระเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและความสัตย์ซื่อของพระองค์และขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่งในชีวิตของเราพระเจ้า และเรารู้ว่าเราอยู่ในการปกป้องในการอารักขาและการจัดเตรียมของพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นไม่เคยล้มเหลวในพระสัญญาของพระองค์พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ